ห้าพัน
อ้าวคือถูกแท้
เออถึกแล้วบ่หลาย
ใช่ว่าใช่ว่าเงินบาทขึ้น
เงินบาทขึ้นเลยครั้งน้ำมันลง
น้ำมันลงเลยเนี่ย
<laughs> น้ำมันลงแห้ง
เออซื้อว่าซื้อสี่พันได้บ่หลายมันลง
บ่หลายแล้ว
เป็นไง
ไปน้อย
ไทยนาไทยไห้
แล้วแล้วเด้
เออสิเอาไปทางไหนบัดนี้
ไปเฮือนตะแผบอยู่แล้ว
ทีมงาน
ทีมงานในเฮือนตะแผบนี้
เออเอาลองเบิ่งดูลองเบิ่งดูถึกกินอยู่บ่
เด้อ
มาแต่ไสมาแต่ไส
มาแต่หาหน่อไม้นี่
ไม่ใช่
อืม
ใช้พึ่งให้ลุงเบิ่ง
นี่
บ่หน่อไม้หยังอันนี้ฮะ
หน่อไม้จากไผ่อย่ามาเขาแกงมา
บ่แม่นลักเอาหน่อไม้จากไผลุงบ่
บ่หน่อไม้ในวัดเรียนวิชา
เออหน่อไม้เก่าหน่อไม้กอเก่าหั่น
อืม
เอ่อลายอยู่บ่
บ่บ่ได้ดอกลูก
พอได้กินเนาะคือขาวแท้บ่มันมันห่มเนาะ
อืมคน
มันทักกับพ่นมันบ่สิเมื่อไรโอ
เอ้อ
นี่ก็
เอาแล้วเอา
พอเท่าเตี้ยก็ได้เจ้าสิไปไส
ชื่อแคนชื่อแคนเป่าก่อน
แค้นนะได
ว่าชี
เอ
ชื่อแคนนี่นะเราไปอยู่แล้ว
อ แบบได้แค้นนะอู้เอาเอวเพิ่นก็เมื่อแล้วพุ่นหาหน่อไม้มาแกงว่ะเอาอยู่อีอาอาหน่อไม้ไผบ่หาน่ะเห็นอืมโอ้นเมื่อไรบ่าวอิวบ่าวอิวตัวนั้นบัดนี้มาเบิ่งบ่าวเตี้ยใช้อันเจ้าซื้อฮะเขาว่าหยังน้ำอนามัย
เออหน้ามาทำไม
เมืองคงแม่นบ่
เออมาคง
เออเท่าไหร่หั่น
ห้าพัน
อ้าวคือถูกแท้
เออถึกแล้วบ่หลาย
ใช่ว่าใช่ว่าเงินบาทขึ้น
เงินบาทขึ้นเลยครั้งน้ำมันลง
น้ำมันลงเลยเนี่ย
<laughs> น้ำมันลงแห้ง
เออซื้อว่าซื้อสี่พันได้บ่หลายมันลง
บ่หลายแล้ว
เป็นไง
ไปน้อย
ไทยนาไทยไห้
แล้วแล้วเด้
เออสิเอาไปทางไหนบัดนี้
ไปเฮือนตะแผบอยู่แล้ว
ทีมงาน
ทีมงานในเฮือนตะแผบนี้
เออเอาลองเบิ่งดูลองเบิ่งดูถึกกินอยู่บ่
เด้อ
อืมเมื่อกี้พ่อก็กับบ่าวอิว
ก็อยู่ได้แพงแบบอยู่ที่นี่ฮะ
หน่อไม้สังไพ
เจ้าชัยโด
อีอาอาอ้าวบ่ได้ก็ย่างย่างเมื่อปลาข่อยมาล่ะพอก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อขอบอกขอบใจผู้ที่มาเบิ่งมาชมบ่าวอิวไปหาหน่อไม้บ่าวเตี้ยไปซื้อน้ำดื่มอนามัยอ้าขอบใจหลายๆบ๊ายบาย